ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองแป๊บหนึ่งนะ เออ เปิดไมค์ละ <laughs> สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง ก็เหลืออีก แปด วันนะครับ จะสิ้นเดือนก็คาดว่าสาขาบุรีรัมย์นอกเมืองถึงเป้าแน่นอน ถึงเป้าแน่ๆนะครับ แล้วก็เดือนหน้ามาว่ากันใหม่ วันนี้นะครับพี่ต่ายก็จะมีปล่อยรถของน้องวิจิตรากงกงลำนะเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามพี่ต่ายทางช่องนี่แหละ แล้วก็ไปกดตามเพจ โอ้คนนี้จองไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วนะ เพิ่งมารับรถ แต่รถมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าน้องเพิ่งพร้อม อยากจอง อยากทำไฟแนนซ์ไว้ก่อนให้มันชัวร์ๆ ได้จัดให้นะครับ นานเท่าไหร่ก็จะรอ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นรุ่นไหน เชิญครับ ก่อนจะไปดูรถของ เอฟ ซี พี่ต่ายนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าวันนี้สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ มีปล่อยคันไหนบ้าง เออ คันแรกนะครับก็จะเป็นของพี่เน็กนั่นเอง ก็สำหรับคนที่ชอบสีเทานะครับ สีเทาดีๆ เป็นสีที่ใส่ใจผู้อื่น อ่า สุภาพนุ่มนวลนะครับสำหรับคนที่ชอบสีเทา โดยรุ่นที่เราเห็นก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Hilander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ นั่นเอง สีเทาคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท มี เอฟ ซี ทักมาพี่ต่ายมีรถ อีซูซุ รุ่นไหนที่ดีๆแนะนำบ้างครับ ก็ต้องบอกว่าดีทุกรุ่นที่เป็นรถ อีซูซุ เออ <laughs> เพราะพี่ต่ายขาย อีซูซุ นั่นเอง ซึ่งแต่ละรุ่นนะครับ เออ แล้วมันก็ดีของมันจริงอ่ะ เออ แล้วทีนี้นะครับ ซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ย ข้อดีของเขาก็จะแตกต่างกันไปนะ เออ เราต้องเลือกรถให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรา มันถึงจะตอบโจทย์ พอมันตอบโจทย์ปุ๊บ เออ มันก็ดีจริงๆ ถูกไหม แต่ถ้าเราเลือกรถที่ไม่เหมาะสมกับการใช้งานของเรา เอ้ย เดี๋ยวเราจะไปโทษรถมัน มันไม่ดี อันนี้จริงมันไม่ใช่ เราเลือกผิดรุ่นนั่นเอง อ่า สี่ประตูนะครับ แปดปลายๆมีตัวไหนพี่ต่าย ก็เริ่มจากตัวนี้เลยนี่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน เนี่ย เจ้าตัว แอล ดี เอ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ คันนี้ อ่า กระจังหน้าเจ้าตัว แอล ดี เอ นะครับ เขาก็จะเป็นโครเมียมมีไฟโปรเจคเตอร์มาให้ ไม่ว่าจะเป็นสีไหนหน้าก็จะเป็นแบบนี้ จะแตกต่างกันเรื่องสีแค่นั้นเอง แล้วก็นะครับ แล้วก็คันนี้เขาไปทำอะไรมานะครับ คันนี้ก็จะเปลี่ยนจากเจ้าตัว แม็กนะครับว่าแม็กเดิมมันเป็นสเปคตัวไหนฮะแม็กเดิมมันสอง สองหกศูนย์เอ้ย สองห้าห้าเออแม็กเดิมมันไอยางเดิมมันจะเป็นสองห้าห้าหกห้าไอสองห้าห้าหกสิบสิบเจ็ดนั่นเองตัวแม็กเดิมนะแต่เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งว่าใช่ไหม อ่าสองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดอ่าถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เปลี่ยนนะครับตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวแม็กสิบแปดนิ้วนั่นเองก็จะเป็นลักษณะของตัวนี้เลยจะเป็นเจ้าแม็ก ที อี นะครับตัวนี้จะเป็นก้านโค้งไหมครับจำไม่ผิดก็โดยเบอร์ยางนะครับที่จะใช้ก็จะเป็นยางสองหกห้าหกสิบ สิบแปดไหมเอ้ยหรือสองห้าห้า ห้าสิบเนอะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สองหกห้าแน่นอนสองหกห้าเออ เฮ้ยสองห้าห้าเป็นยางนิโตะด้วยเออนี่นี่นี่ อันนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ก็จะเป็นยางนิโตะคันนี้ นะครับก็สำหรับใครที่ชอบนะครับที่ชื่นชอบแม็กลายนี้ก็สามารถไปเลือกใส่กันได้แล้วก็ตอนนี้พี่ต่ายถ่ายให้ดูแล้วนะครับเราก็ดูกันเอาว่าเฮ้ย แต่งแบบนี้มันสวยหรือไม่สวยถูกใจเราหรือไม่ถูกใจนะครับอันนี้เราก็ดูเป็นแบบไปเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินหลายรอบ อืมอันนี้แม็กนะครับด้านหน้าก็จะกว้าง เก้าจุดห้า ด้านหลังก็จะกว้าง สิบจุดห้า นั่นเอง อืมนิโตะสี่สองศูนย์ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด อันนี้น่าจะเอาไปโหลดเพิ่มนะครับ ตัวนี้จะไม่ล้นนะครับถ้าใส่กับเจ้าตัวยกสูง อ่ะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยมากๆเช่นเดียวกันอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งรุ่น นะครับเฮ้ยก็จะเป็นคันเดิมเมื่อวานนี้คันนี้ก็จะเป็นของเซลล์หนึ่งใช่ไหมครับ เมื่อวานนะครับลูกค้าไม่ได้ออกพี่ต่ายจำวันผิดนั่นเองคิดว่าจะเห็นเอามาจอดคิดว่าจะออกเมื่อวานแต่เขามาเตรียมรถไว้เพื่อที่จะออกวันนี้นะครับนี่ ก็จะเป็นเจ้าตัว แอล ดี เอ วันนี้ปล่อยสามคัน แอล ดี เอ ทั้งหมดเลยนะคันนี้ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท สวยครับแล้วก็ของพี่สาโรจน์บอกว่าถ้าเอามาใส่กับเจ้าตัว มิว เอ็กซ์ นี่ต้องสวยแน่นอนอ่าถูกครับถ้าเป็นเลนโซ่ใบพัดนะครับมาใส่กับตัวมิวนี่สวยมากๆเพราะว่าพี่ต่ายเคยเอาไปใส่อ่าไม่ใช่ใส่สิของพี่วุฒินันท์ที่ออกรถไปนะครับเซลล์รถใหญ่ก็เอาเลนโซ่ใบพัดยี่สิบนี่แหละใส่ สวยครับ อืมอ่ะทีนี้เราไปดูคันของพี่ต่ายกันบ้างนะครับก็จะเป็นอยู่ด้านหลังนั่นเองคันนี้ก็จะเป็น เอฟ ซี ของพี่ต่ายก็เป็นของน้องวิจิตากรงลำเออ วิจิตรากรงลำย้ำอีกรอบหนึ่งคันนี้จองไว้อ่าเป็นเกรด Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ สีขาวมุก ราคา แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะครับ ที่จองตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเออ ตอนนั้นก็ขายดีแต่ว่าน้องก็ต้องรีบจองไว้ก่อน เพราะว่าเขาเรียกว่ายังติดนู่นติดนี่เดี๋ยวหนูขอจองแล้วก็ทำไฟแนนซ์ไว้ก่อนละกันพี่ต่ายได้ครับ ก็จองไว้เป็นตัวนี้แหละ แล้วก็ เขาเรียกว่ายังไง กุมภาพันธ์นะครับ กุมภาก็มีการเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะก็หารถหาอะไรเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ประมาณพอประมาณสักวันที่แปดไหมประมาณสักวันที่แปด พี่ต่ายโทรมาตอนเย็นแล้วนะ หนูขอเปลี่ยนรุ่นนะ หนูกลับไปเอารุ่นเดิม <laughs> กลับไปเอารุ่นเดิมแล้วทีนี้วันรับรถล่ะเออเพราะว่าคือช่วงนี้รถมันขาดเนาะการที่เราเปลี่ยนคิวเปลี่ยนรุ่นอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้รถอาจจะมาไม่ทันนะครับ อ่าทีนี้ก็เลยถามว่ารับรถก็เป็นวันเดิมเหรอพี่วันที่ยี่สิบอ้าว นะครับถึงกับอุทานด้วยความดีใจอ้าวเฮ้ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตอบเดี๋ยวพี่ตอบวันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ตอบเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องเช็คสต็อกเขาตอนนี้มันเย็นแล้วก็รีบเมื่อคืนนั้นก็นอนไม่หลับทั้งคืนเลยก็นอนเอาตีนไก่หน้าผากไก่หน้าผากเมียนะ <laughs> อ่ะก็สรุปอ่ะหายได้หายทันสต็อกเขาก็ช่วยเพราะเห็นลูกค้าจองไม่นานแล้วนะครับคันนี้นะครับ Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ สีขาวมุกเออราคาเงินสดเนี่ยอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะ แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะก็คันนี้เราได้อะไรไปจากเขาบ้างแปดสามสองก็ต้องบอกว่าขายดีมากๆกระจังหน้านะครับโครเมียมก็ต้องบอกว่าวิบวับแวววาวอย่างนี้เลยทีเดียวไฟหน้าไฟหน้าก็จะเป็นแบบ Isuzu Vision by แอล อี ดี ไฟสูงไฟต่ำเนี่ยอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับมีไฟ Daylight มาให้ไฟตัดหมอกเขาก็มีเหมือนกันนี่ โดยรวมนะครับก็บางคนบอกแล้วแล้วแกจะตะโกนทำไมไอ้หัวล้าน <laughs> คิดได้คิดได้ไงโดยรวมนะครับหน้าตาเขาเหมือนกับเจ้าตัวเกรด Z มากๆนะเหมือนกันเลยบางครั้งนะครับถึงกับแยกไม่ออกเลยทีเดียวแต่เขาก็จะมีจุดสังเกตของเขาทีนี้ระบบความปลอดภัยที่ให้มากับเจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้ก็จะเป็น ถุงลมนิรภัยนะครับมาตรฐานเลยคู่หน้ามีมาให้ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับแล้วก็ พวกโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยมีมีไฟดงไฟหน้าก็เป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยเหมือนกันนะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาทได้มานะครับแม็กขนาดสิบเจ็ดนิ้วบันไดข้างก็มีมาให้นะครับล้อแม็กนี้ทั้งสี่ล้อเลยนะเออ <laughs> มีใครให้สองล้อหน้าแล้วล้อหลังเป็นกระทะไหม <laughs> ไม่มี <laughs> อ่ะทีนี้เรามาดูกันเบอร์ยางว่าพี่ต่ายพูดถูกไหมเบอร์ยางก็จะเป็น สองห้าห้า หกห้าสิบเจ็ดไหม พูดทุกวันลืมทุกวันนี่ อืม ก็จะเป็นตัวนี้โดยแม็กนะครับก็จะเป็นแม็กแท้ของ อีซูซุ เลยก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับนอกจากมีความสวยงามแล้วเนี่ยยังมีความทนทานใช้งานได้ยาวนานอีกด้วยเจ้ายางนะครับก็เป็นยางที่ดีที่สุดเลยทีเดียวเป็นเจ้ายางบริสโตนนะ ที่เราใช้นะตอนนี้นะ ครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างเขานะเป็นคอยสปริงแล้วก็ สัญลักษณ์ของเจ้าตัว Highlander กระจกมองข้างนะครับไม่ยุ่งยากอะไรเราสามารถพับได้เลย พับมือได้ที่ปัดน้ำฝนนะครับเราก็ ยกขึ้นได้แบบนี้เลย ง่ายๆครับ นี่สวยมากๆสวยมากๆ นี่มีสติกเกอร์หัวล้านให้ด้วยนะครับอันนี้สติกเกอร์มหามงคลอ่ามีแล้วไม่จนมีแล้วรวยจริงไหม <laughs> อ่า ก็เดี๋ยวจะไปทำตัว สาม เอ็ม นะครับก็มาดูด้านท้ายกันด้านท้ายเนี่ย เริ่มจากกันชนท้ายกันชนท้ายคันนี้เขาก็จะเป็นกันชนท้ายแบบ built-in นะครับออกแบบให้เข้ากับตัวรถที่เราสังเกตดูก็จะเข้ากับตัวถังรถตัวนี้มากๆเลย ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นั่นเอง นี่ สวยครับตอนนี้แดดกำลังออกเลยสำหรับตอนเช้านะครับใครที่อยากสุขภาพผิวแข็งแรงมารับวิตามินดีกันถ้า สิบเอ็ดโมงก็ให้เข้าร่มนะเดี๋ยวจะได้วิตามินดำแทน <laughs> นะครับก็มือจับนะครับมือจับของเจ้าตัว แอล ดี เอ เขาก็จะเป็นแบบโครเมียมนะตัวนี้แล้วก็จะมีเจ้ากล้องมองหลังมาให้ด้วยเป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยนั่นเองทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน นี่ภายในนะครับก็จะเป็นแบบนี้นี่เองนี่นี่นี่ อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ พวงมาลัยก็จะมีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้แล้วก็ มีระบบความบันเทิงนะครับระบบความบันเทิงของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ หน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วลำโพงหกตัวนะเกรด แอล ดี เอ กระปุกเกียร์ก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นเกียร์หกสปีดนะครับสามารถ อ่าเขาเรียกว่าไงเกียร์ถอยหลังก็เข้าได้เข้าได้ง่ายเนี่ย กดตัวนี้ก็ขึ้นบนแค่นั้นเอง แอร์ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแอร์ที่มีความสวยงามมากๆพี่ต่ายชอบตัวนี้มันไม่มีความซับซ้อนมันใช้งานง่าย อันนี้เราดูเราก็รู้เลยสัญลักษณ์เป็นสากลมากๆฝั่งซ้ายก็ทิศทางลมฝั่งตรงกลางก็ควบคุมความแรงลมฝั่งขวาก็ควบคุมความเย็น เบาะนะครับจะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนั่นเองการที่เราใช้เบาะผ้าแบบนี้ข้อดีก็คือไม่ร้อนก้นนั่นเองพูดภาษาบ้านเราก็คือไม่ร้อนตูดนั่นแหละเวลาเรานั่งเวลาเราจอดรถตากแดดนะเออ <laughs> บางทีน้องสุภาพสตรีนะครับใส่ขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเบาะตัวอื่นนะโอ้จอดตากแดดมานั่งนี่ต้องมีลองซีทกันบ้างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีการดาดขาอะไรอย่างเงี้ยเออ ลงจากรถขาแดงเลยทีนี้ <laughs> แต่อันนี้ไม่ไม่นะครับเขาไม่สะสมความร้อนทำความสะอาดก็ไม่ได้ยากนี่ แล้วก็ตัวนี้นี่นี่ครับโอ้โห ก็ต้องบอกว่าที่นั่งด้านหลังเนี่ยเขาก็ออกแบบให้มีความนั่งได้การนั่งได้ไหมสะดวกสบายไม่แพ้รถเก๋งนะนี่นี่นี่ โอ้สุดยอดครับสุดยอดเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้าง ก็ตอนนี้สัก เจ็ดโมงสิบห้ายังมีเวลานะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูอีกหนึ่งรุ่นกัน ที่ เอฟ ซี ขอมา นี่ โอ้โหสวยมากๆนะครับสวยมากๆ โอ้ เบาะกันนุ่มนุ่ม พวงมาลัยกันน่าจับน่าจับนี่โอ้สุดยอดครับสุดยอด สวยครับสวยสวยสวย นี่นี่ คันนี้จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะได้เลิกอ่ามี เอฟ ซี ถามมาพี่ต่ายจ่ายเป็นเงินสดหรือโอนเข้าบริษัทจ่ายเงินสดก็ได้โอนเข้าบริษัทก็ได้นะครับ ถ้าโอนแนะนำโอนเข้าบริษัทนะครับเงินดาว อ่านะครับแล้วทีนี้ก็เดี๋ยว เครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นั่นแหละก็เหมือนกับรุ่นอื่นๆที่เขาใช้กัน หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายตอนนี้เดี๋ยวจะไปเตรียมถ่ายอีกรุ่นหนึ่งให้ดูแล้วกันส่วนเป็นรุ่นไหนไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะสายแล้วเดี๋ยวพี่ต่ายต้องมาเช็ดทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบนะครับโอเคปะเดี๋ยวเราไปดูกัน